สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการซ่อม ธานินทร์นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าทาง YouTube ส่งมานะครับ ก็ กลัวเรื่องการชำรุดนี่ครับ ส่งมาเอาตรงนะครับเป็นเดือนแล้วครับ ยังไม่ได้ทำเลยครับ ก็ เพิ่งมาแกะนะครับ ก็ห่อมาประมาณนี้ครับแล้วก็มีข้างในก็จะเป็นกระดาษ ที่ ตัดกันกระแทกมานะครับ การชำรุดเสียหายเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็นี่ครับ หน้าตานะครับ ก็สีไม้ก็ตามสภาพนะครับเดี๋ยวก็ถ้า เอาไปทาเขาเรียกว่าอะไรให้ช่าง ไม้ช่างอะไรเขาทาแลกเกอร์ก็น่าจะสวยกว่านี้ครับ โอเคผมก็สภาพโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับว่าจะซ่อมกันตรงไหนต่อ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับช่อง NakornStlyElec.Channel ครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมธานินครับซึ่งจะเป็นของลูกค้าที่ส่งมาจากรู้สึกว่าชลบุรีไม่แน่น่าจะชลบุรีครับเจ้านี้ รุ่น TF ตอง2นะครับ ตัวนี้ก็ รู้อยู่แล้วครับว่าที่แจ้งมาคือหม้อแปลงไหม้นะครับ เปลี่ยนกระบอกฟิวส์ครับหม้อแปลงไหม้กระบอกฟิวส์แล้วก็ซ่อมครับ ซ่อมให้มันใช้ได้นะครับตอนนี้ สายอะไรก็พยายามเข้าแบบเดิมครับ พวกสายลำโพงสายอะไร ส่วนสายไฟนี่ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าจะมันเป็น ยี่ห้อธานินนะครับยังอยู่ครับสัญลักษณ์ธานินครับ ซึ่งก็โลโก้ก็จะตรง กับตัวนี้ครับนะครับธานิน ก็ไม่ได้เปลี่ยนครับก็จะมีเสียงรบกวนรอบข้างนะครับ เหมือนเช่นเคยครับพอเป็นโรงไม้โรงอะไรครับตอนนี้ก็ พยายามเอาจุดหลักๆเป็นหลักครับเดี๋ยวสักครู่ครับลูกค้ามา ก็จะเป็นโรงไม้นะครับเปิดเพลงทำงานด้วยครับก็จะมีเสียงเครื่อง จากเครื่องมือ ทำงานรบกวน ก็ผมพยายามจะถ่าย วิดีโอให้ มันดูได้ดีที่สุดแล้วครับ ก็นี่ครับวงจรผมจะถ่ายช้าๆครับเผื่อใครมีต้นแบบเห็นอะไรไหมอะไรพังนะครับหรือใส่ซีผิดขั้วนะครับ ก็จะประมาณนี้จะช้านะครับ ดูฝั่งหลอดนะครับ นี่หม้อแปลงตัวนี้พันมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟครับเพราะมีท่านผู้ชมทักมาถามทางไลน์นะครับว่าไฟออกกี่โวลต์นะครับผมก็จะได้บอกไปในนี้เลยครับเดี๋ยวก็บอกฟิวเดี๋ยวจัดการใส่ครับตัวนี้ สายจะใช้ตัวเดิมครับสาย นี่ครับ วิทยุนะครับภาควิทยุเนี่ยหนูชอบกัดสายนะครับ ทั้งหนูทั้งแมงสาบตรงนี้ครับทุกส่วนมากนะครับจะโดนกัดมานะครับ ก็สายผมก็จะถ่ายเห็นครับเนี่ยตัวนี้ ก็จะมาเข้าตรงนี้ครับ ตัวนี้ครับ ส่วน 3-4 เส้นเนี้ย ตัวนี้ถ้ามองเกินๆก็จะเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวใช้อะไรชี้ดีกว่า ตัวนี้จะออกแดงๆครับสีแดง ตัวนี้ก็จะลงกาวนะครับจะมีสี รู้สึก ผมก็มองไม่ชัดน่าจะเป็นเส้นขีดดำมาหนึ่งครับ ขีดดำ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะไปลง ตัวนี้จะเป็น3เส้นนะครับห่อท่อไว้นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็จะมาลงตรงนี้ครับ นี่ครับจะมีขาอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเคครับตรงนี้ลงกาว ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยครับใคร ตัวนี้ขาดนะครับ ก็ดูไว้ว่าพันประมาณนี้ครับ ส่วนผมถ้าขาดผมก็พันใหม่นะครับอันนี้คือให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับ ตอนนี้หม้อแปลงไฟกี่โวลต์โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เดี๋ยวผมจะวัดก่อนครับ ครับตอนนี้เรามาดูไฟนะครับ ไฟสีส้มนะครับ ตัวนี้ที่เลี้ยงหลอดจะเป็น AC 6 โวลต์นะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินที่ไปทางภาคขยายนะครับ เส้นสีน้ำเงินคู่นี้ครับ ก็จะเป็น 24 โวลต์ AC ครับ จะใช้มิเตอร์วัด AC ครับ จะได้ 24 โวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตั้ง 50 นะครับ ตั้ง 50 AC จะได้ 24 โวลต์ ตัวนี้ 6 โวลต์นะครับ 6 โวลต์จะตั้ง 50 ครับ จะประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับผม เรื่องไฟเราก็มารู้กันครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็ไล่ซ่อมตอนนี้แดดส่องเข้ามาแล้วครับ นี่นะครับ ก็ทุกอย่างก็ได้ทำการเปลี่ยนซีนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เพราะว่าไม่เปลี่ยนก็บวมหมดแล้วครับ มันรุ่นเก่าแล้วครับ ก็ต้องโละทิ้งอย่างพวกนี้ครับ โละทิ้ง 10.72 ตัวครับ เปลี่ยนออกแล้วครับ 3 ขานะครับ ตัวนี้ แล้วขยายภาคขยายเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเล็กครับ ก็จะประมาณนี้ดูครับเผื่อใครไม่รู้ค่าก็มองดูเผื่อจะมองเห็นว่าตำแหน่งไหนเป็นบวกเป็นลบครับ ก็นะครับ ส่วนหลอดไฟครับ ผมใช้หลอด 2 ขานะครับ ซึ่งไม่ใช่หลอดแบบฟิวส์นะครับ ก็จะเป็นหลอดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนเสียบไฟ ตอนมาไฟตรงนี้มืดหมดเลยครับ จะสว่างแค่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ทำหลอดใส่แล้วครับ หลอดก็ไม่ต้องไปรื้อครับ เอาขาอะไรครับ ขาอาครับต่อตรง เพราะว่าเวลาประกอบเข้าไปก็จะมองไม่เห็นเลยครับ ขาไหลก็คือตั้งตรงแบบนี้ครับ แล้วก็ระวังแค่หลอดขาตรงนี้ไปโดนเหล็กครับ แค่นั้นแหละครับ ตรงนี้ก็จะยึดกาวร้อนไว้ มันก็ต้องแปลงครับ บางอย่างจะเอาเป๊ะๆทุกอย่างมันก็ไม่ได้หรอกครับ แต่ก็พยายามจะทำให้มันมีไฟมีอะไรติดนะครับ ก็ตัวนี้เห็นมีขาดกันเยอะนะครับ คอยตัวนี้ครับ ตัวเส้นเดียวนี่ครับ เส้นเดียวของตัวนี้จะมาเข้าขานี่ครับ ส่วนเส้นดำจะมาเข้าขาตรงนี้ครับ ขาที่สองครับ ขาที่สอง ส่วนสี่เส้นตัวนี้ครับจะตรงนี้จะรวมเป็น3เส้นเดียวนี่จะแยกออกเดียวๆ ซึ่งก็จะมาเข้าจุดเหล็กตรงนี้นะครับ ถ้ามองเห็นนะครับ ส่วน3เส้นนั้นเส้นสีแดงจะมาเข้าตรงนี้2เส้นจะรวมลงกาวครับ ลงกาวเข้าขาเหล็ก ติดกับเหล็กเลยครับ2เส้น ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่โดนหนูกัดโดนอะไรกัด นี่มันมีเครื่องหนึ่งที่ลูกค้าส่งมาคือตัวนี้หายครับ ใครมีก็บริจาคมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนดูแล้วค่อนข้างจะหายากครับ แปลงก็ยากครับ เดี๋ยวจะดูหารุ่นใกล้เคียงว่าจะมีไหม ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมคิดว่าตัวลูกบิดมีมาไม่มีมานะครับ สายพานก็หาย เดี๋ยวทำการน้ำเข้าเลยครับ ตรงนี้มีแต่คราบน้ำเป็นสนิมครับ ไม่รู้จะฟื้นเราต้องทำให้มันดังก่อนครับ ค่อยหาตัวลูกบิดนี้ จะมาลองไฟกันว่าผมก็จะเอาสายลำโพงมาบัดกรีเข้าจุดเดิม แล้วก็จะออกไปตู้ครับ แล้วก็แปลงเสาอากาศใส่ครับ เสาอากาศหักหมดเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยว มาดูไฟกันนะครับ เสียบปลั๊กก่อน
ตัวนี้อะพ่อ
ยกดีๆระวังจอแตก นี่นะครับ การแปลงก็จะเป็นขาไหลตั้ง เพราะว่าประกอบไปในไม้มันก็จะมองไม่เห็นแล้วครับ มันก็จะไม่โดนอะไรครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องปิดแฟลชนะครับสักครู่ครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็นไฟสวยๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมประกอบลงตู้นะครับ ก็ เสาอากาศมันหัก2ตัวนะครับ ให้แปลงครับ ก็คือเดี๋ยวจะถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วเอาตัวนี้ไปใส่ แล้วก็หาแหวนมาหมุนครับ หมุนเข้าเกลียว เอาสายไฟโยงเข้าสายบัดกรีครับ คือต้องเอาตัวนี้ออกครับ ให้โผล่มาอย่างนี้ครับ ตัวนี้มันจะยึดไว้อยู่แล้วครับ พลาสติกเนี้ยยึดไว้ก็ยึดไว้ให้แน่นครับ ติดกาวไว้ด้วยก็ได้ เพื่อให้โผล่หักงอได้ครับ บิดซ้ายขวาได้ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ก็ มีเสาแบบให้โผล่มาดูสวยนะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ เมื่อแกะมาแล้วก็จะได้พลาสติกตัวนี้ครับ ก็พลาสติกตัวนี้ใส่ประมาณนี้ครับ ครึ่งหนึ่ง ให้มันโผล่หัวตัวนี้โผล่มาเพื่อมันจะพับงอได้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองใส่กันครับ ไอตัวนี้ก็หาสายมาพันแล้วก็แหวนใส่ครับ โอเคครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีเสียงรถวิ่งผ่านปกติละ เสียงรบกวนนะครับ ก็นี่ครับ ใส่น็อตน็อตไม่มีมาน็อตมีมาตัวของตัวก็ใส่ให้ครับ เอาจะให้เหมือนกันหน่อย เสาส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับเสา แต่มันจะพับไปซ้อนกันไม่ได้ครับ ตัวนี้มันก็แค่หดเราเอามาไว้ด้านหน้าอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เวลาใส่กล่องส่งไปก็ ต้องหาโฟมมาบังไว้ ก็ดูสวยดีครับปลายสีส้มนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ เปิดเสียงกันนะครับ ก่อนเปิดเสียงก็ดึงเสาขึ้นก่อน โอเคครับ
ด้านบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด
เดี๋ยวปิดแฟลชกันนะครับ
กลางทัพอากาศขนส่งเชิงสนามกระดาษไว้ที่
ก็จะมองเห็นไฟแล้ว
ให้ล่องลอยตามสายลม เพื่อวันหนึ่งวันใด
เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้ทางการกล่าวเปิดเผยว่า
มีปัญหา
พระบรมราชินีทรงพินาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ดำเนินงานอย่าง ศูนย์กลาง ขานรับนโยบายช่วยเกษตรกรกระจาย และการแพทย์กรุงเทพมหานคร
สำหรับรองรับการดูแล
แต่อาชญากรรมใน
การสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครประกอบด้วย และอุปกรณ์ทางการแพทย์
ก็จะมีแสงเงาสะท้อนหน่อยครับ
สำหรับรองรับการดูแลรักษาผู้ป่วย
เดี๋ยวตอนนี้ก็มาลอง AUX ดูครับ อันนี้เปิดแฟลชนะครับ AUX มีไฟโชว์นะครับ เสาเดี๋ยวลองเอาโทรศัพท์เข้าดูครับ เอาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้คือ AUX นะครับ
โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์ชั้นใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้
ก็
เขาจึงได้ส่งเจ้า
เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะจัดส่งไปนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาหลายเดือนครับผมไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งจับเพราะว่าพวกนี้เวลาจับแล้วจับยาวครับแล้วงานผมก็กองครับ ก็ต้องลูกค้าบางคนส่งมาก็ต้องเข้าใจจุดนั้นครับ ตัวนี้ แต่จริงมันจะมีกาว แบ็กเก้นครับเอากาวแบ็กเก้นมาทาครับแปะแล้วกดไว้ครับ มันจะดีกว่าแต่ผมมันไม่มีครับก็ เดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะใช้กาวแท่งนี้ ล้อมไปแล้วใช้มีดคัตเตอร์กรีดเพื่อให้มันแนบสนิทครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเนี่ยอย่างที่ผมทำครับเนี่ย ตรงนี้มันพองออกมาแบบนี้ครับเลยนี่ไว้เดี๋ยวคัตเตอร์ปาดครับก็เรียบละ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม
คงคาใจ
นี่นะครับ ก็ทุกอย่างก็ได้ทำการเปลี่ยนซีนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเพราะว่า ไม่เปลี่ยนก็บวมหมดแล้วครับมันรุ่นเก่าแล้วครับก็ต้องโละทิ้งอย่างพวกนี้ครับโละทิ้ง 10.72 ตัวครับ เปลี่ยนออกแล้วครับ3ขานะครับ ตัวนี้ แล้วขยายภาคขยายเนี่ยก็จะเปลี่ยนตัวเล็กครับ ก็จะประมาณนี้ดูครับเผื่อใคร ไม่รู้ค่าก็มองดูเผื่อจะมองเห็นว่าตำแหน่งไหนเป็นบวกเป็นลบครับ ก็นะครับ ส่วนหลอดไฟครับผมใช้หลอด สองขานะครับซึ่งไม่ใช่หลอดแบบฟิวนะครับก็จะเป็นหลอดประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับตอนเสียบไฟตอนมาไฟตรงนี้มืดหมดเลยครับ จะสว่างแค่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนี้ทำหลอดใส่แล้วครับ หลอดก็ไม่ต้องไปรื้อครับเอาขาอะไรครับขาครับต่อตรงเพราะว่าเวลาประกอบเข้าไปก็จะมองไม่เห็นเลยครับ ขาไหลก็คือตั้งตรงแบบนี้ครับแล้วก็ระวังแค่หลอด ขาตรงนี้ไปโดนเหล็กครับแค่นั้นแหละครับ ตัวนี้ก็จะยึดกาวร้อนไว้ มันก็ต้องแปลงครับบางอย่างจะเอาเป๊ะๆทุกอย่างมันก็ไม่ได้หรอกครับแต่ก็พยายามจะทำให้มันมีไฟมีอะไรติดนะครับ ก็ตัวนี้เห็นมีขาดกันเยอะนะครับคอยตัวนี้ครับ ตัวเส้นเดียวนี่ครับเส้นเดียวของตัวนี้ จะมาเข้าขานี่ครับ ส่วนเส้นดำ จะมาเข้าขาตรงนี้ครับ ขาที่สองครับ ขาที่สอง ส่วนสี่เส้นตัวนี้ครับจะตรงนี้จะรวมเป็น3เส้นเดียวนี่จะแยกออกเดียวๆ ซึ่งก็จะมาเข้าจุดเหล็กตรงนี้ นี่ครับ ถ้ามองเห็นนะครับ ส่วน3เส้นนั้นเส้นสีแดงจะมาเข้าตรงนี้2เส้นจะรวมลงกาวครับ ลงกาวเข้าขาเหล็ก ติดกับเหล็กเลยครับ2เส้น ก็ประมาณนี้ครับใครที่โดนหนูกัดโดนอะไรกัด นี่มันมีเครื่องหนึ่งที่ลูกค้าส่งมาคือตัวนี้หายครับใครมีก็บริจาคมาหน่อยนะครับเพราะว่า มันค่อนดูแล้วค่อนข้างจะหายากครับแปลงก็ยากครับเดี๋ยวจะดูว่าหารุ่นใกล้เคียงว่าจะมีไหม ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ผมคิดว่าตัวลูกบิดมีมาไม่มีมานะครับ สายพานก็หายเดี๋ยวทำการน้ำเข้าเลยครับตรงนี้มีแต่คราบน้ำเป็นสนิมครับไม่รู้จะ ฟื้นต้องทำให้มันดังก่อนครับค่อยหาตัวลูกบิดนี้ จะมาลองไฟกันว่าผมก็จะเอาสายลำโพงมาบัดกรีเข้าจุดเดิมแล้วก็จะออกไปตู้ครับแล้วก็แปลงเสาอากาศใส่ครับเสาอากาศหักหมดเลยครับ โอเคครับผม เดี๋ยว มาดูไฟกันนะครับเสียบปลั๊กก่อน ยกดีๆระวังจอแตก นี่นะครับการแปลงก็จะเป็นขาไหลตั้ง เพราะว่าประกอบไปในไม้มันก็จะมองไม่เห็นแล้วครับมันก็จะไม่โดนอะไรครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟกันครับ นี่ครับเดี๋ยวผมต้องปิดแฟลชนะครับสักครู่ครับ นี่ครับ ก็จะมองเห็นไฟสวยๆนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมประกอบลงตู้นะครับ ก็ เสาอากาศมันหัก2ตัวนะครับให้แปลงครับก็คือเดี๋ยวจะถอดตรงนี้ออกนะครับ แล้วเอาตัวนี้ไปใส่แล้วก็หาแหวนมาหมุนครับหมุนเข้าเกลียวเอาสายไฟโยงเข้าสายบัดกรีครับคือต้องเอาตัวนี้ออกครับให้โผล่มาอย่างนี้ครับ ตัวนี้มันจะยึดไว้อยู่แล้วครับพลาสติกเนี้ยยึดไว้ก็ยึดไว้ให้แน่นครับติดกาวไว้ด้วยก็ได้เพื่อให้โผล่หักงอได้ครับบิดซ้ายขวาได้โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็ มีเสาแบบให้โผล่มาดูสวยนะครับโอเคครับ ก็นี่ครับ เมื่อแกะมาแล้วก็จะได้พลาสติกตัวนี้ครับก็พลาสติกตัวนี้ใส่ประมาณนี้ครับครึ่งหนึ่งให้มันโผล่หัวตัวนี้โผล่มาเพื่อมันจะพับงอได้ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาลองใส่กันครับ ไอตัวนี้ก็หาสายมาพันแล้วก็แหวนใส่ครับโอเคครับ ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีเสียงรถวิ่งผ่านปกติละ เสียงรบกวนนะครับก็นี่ครับ ใส่น็อตไม่มีมาน็อตมีมาตัวของตัวก็ใส่ให้ครับเอาจะให้เหมือนกันหน่อย เสาส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับเสา แต่มันจะพับไปซ้อนกันไม่ได้ครับตัวนี้มันก็แค่หดเราเอามาไว้ด้านหน้าอย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เวลาใส่กล่องส่งไปก็ ต้องหาโฟมมาบังไว้ ก็ดูสวยดีครับปลายสีส้มนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ เปิดเสียงกันนะครับก่อนเปิดเสียงก็ดึงเสาขึ้นก่อน โอเคครับ
ด้านบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดสนับสนุนกองทัพอากาศขนส่งเตียงสนามกระดาษไว้
เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนนะครับ ก็จะมองเห็นไฟนะครับ
ให้ล่องลอยตามสายลม เพื่อวันหนึ่งวันใด
เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อที่เพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้ทางการกล่าวเปิดเผยว่า
มีปัญหา
พระบรมราชินีทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ดำเนินงานอย่าง ผลการ ขานรับนโยบายช่วยเกษตรกรกระจายผล และการแพทย์กรุงเทพมหาน
นานอยู่ตรงนี้แค่เพียง และกอดไว้ ก่อนจงง สำหรับรองรับการดูแล
แต่อาชญากรรมในรูป
การสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครประกอบด้วย และอุปกรณ์ทางการแพทย์
ก็จะมีแสงเงาสะท้อนหน่อยครับ
สำหรับรองรับการดูแลรักษาผู้ป่วย
เดี๋ยวตอนนี้ก็มาลอง AUX ดูครับ ตอนนี้เปิดแฟลชนะครับ AUX มีไฟโชว์นะครับ เสา เดี๋ยวลองเอาโทรศัพท์เข้าดูครับ เอาเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้คือ AUX นะครับ
โอ้แม่เทพธิดาหล่นฟ้า เจ้าหล่นมาตั้งแต่สวรรค์สันใด หรือเหตุผิดกฎของพระอินทร์ตั้งไว้
ก็
เขาจังได้ส่งเจ้าลง
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะจัดส่งไปนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาหลายเดือนครับ ผมไม่ค่อยได้มีเวลามานั่งจับ เพราะว่าพวกนี้เวลาจับแล้วจับยาวครับ แล้วงานผมก็กองครับ ก็ต้องลูกค้าบางคนส่งมาก็ต้องเข้าใจจุดนั้นครับ ตัวนี้ แต่จริงมันจะมีกาว แบ็กเก้นครับ เอากาวแบ็กเก้นมาทาครับ แปะแล้วกดไว้ครับ มันจะดีกว่า แต่ผมมันไม่มีครับ ก็ เดี๋ยวไม่แน่ก็อาจจะใช้กาวแท่งนี้ หลอมไปแล้วใช้มีดคัตเตอร์กรีดเพื่อให้มันแนบสนิทครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเนี่ยอย่างที่ผมทำครับเนี่ย ตรงนี้มันพองออกมาแบบนี้ครับ เลยนี่ไว้เดี๋ยวคัตเตอร์ปาดครับ ก็เรียบละ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม
คงค่า